ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับนี่ครับมาติดตามผลงานที่สวนทุเรียนพิภดานะครับ เมื่อวานเราไปถ่ายแปลงหนึ่งมาแล้วนะครับเขามีหลายแปลงเหลือเกิน วันนี้เรามาดูแปลงสาม ที่สภาพเดี๋ยวเราก็ขึ้นภาพเก่าให้ดูนะครับตอนนี้ เขียวอื้อหมดแล้วนะครับไปเราเข้าไปหาผู้ดูแลกัน สวัสดีครับ
จ้า
พี่พิมพ์นะฮะอีกเช่นเคย
เจ้า
นะครับพี่พิมพ์ต้องเสียงดังหน่อยนะฮะ <laughs> พี่พิมพ์ทำไมสวยงามขนาดนี้ตอนนี้มองไปไหนก็เขียว
ใช้เหมือนแป้งหนึ่งเลย
เหมือนแปลงหนึ่งเมื่อวาน
ค่ะ
เราเดินดูตรงตรงต้นไหนซอยซอยซอยนี้ ก็เดี๋ยวเล่าประวัติไปเนาะครั้งที่แล้วเราเราพาลุงตีมาตะลุยสวนพะเยาเนาะ
วันที่หกนะคะ ยังไม่ถึงสองเดือน <laughs> จำได้ละ
หกมกราเหรอ
ใช่
หกมกราเองเหรอที่มาตะลุยพะเยาอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วทำไมมันฟื้นเร็วขนาดนี้ล่ะ ฮะ ได้อะไรไปทำไมเป็นแบบนี้โอ้โห นี่ก็ใบสวยอะนะครับ หืม ผิดหูผิดตา ผิดหูผิดตาเลยมองไปตรงไหนก็เขียวหมดเลยพี่ตอนนี้ เป็นไงวันนั้นเรา วิเคราะห์เรายังเจอเรื่องดินอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
เออ ปัญหาดินเป็นกรดเนี่ย เป็นทุกที่ กับทุเรียน นะครับแต่ไม่น่าเป็นกับทุเรียนปลูกใหม่แบบพี่นี่ <laughs> เพราะว่าการใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันยังไม่เยอะ แต่ว่าปัญหาเนี่ยมาจากเรื่องการเอาดินมาถมมาอะไรตรงนี้นะครับแล้วก็ดินอ่ะมันไม่ได้เอ่อ พี เอช มันไม่ได้เหมาะสมเท่าไหร่ ปลูกไปแล้วมันก็ โตช้า แต่แปลงเนี้ยมันดีกว่าแปลงหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้มิถุนา
อืม
ปีกว่า
อันนี้ปีกว่า
ค่ะ
แต่แปลงหนึ่งเมื่อวานเนี้ยมันสองปี
สามปี
สามปีมันไม่ไม่โตเลย นะครับอันนี้ปีกว่านี่ค่อยแบบเออเป็นธรรมชาติหน่อยว่าทุเรียนปีกว่ามัน มันมันไปได้ นะซึ่งแปลงเนี้ยเรียกว่าแก้เร็วแล้วกันเนาะ
ใช่
หลังจากที่แก้นะครับ สังเกตกล้องจะแพนไปนี่มันรัดใบอ่อนหมดเลยนะ แต่ว่าเรามาหกมิถุนาก็จริงแต่พี่พิมพ์เริ่มแก้ทั้งระบบเนี่ยมันวันไหนเพราะว่าเรากว่าเราจะส่งของมาให้อีก
ใช่
เราส่งของมาให้วันไหน
ตอนนี้เราได้สอง
ต้องบอก เอฟ ซี ว่าวันที่หกอ่ะเรามาตรวจแปลงก็จริงแต่ว่า
แต่ของยังไม่ได้ใช้
แต่ของยังไม่ได้ใช้นะ
แล้วก็ยังไม่ได้มา <laughs> ของยังไม่มา
<laughs> ของยังไม่มาเพราะเพิ่งมาตรวจว่าต้องต้องปรับปรุงอะไรบ้าง อันดับแรกเราส่งโปรแคลมาอีกรอบนึง
ค่ะ
ก็คือปรับ พี เอช ตรงดินนะครับเราก็ฉีดฉีดฉีดไปอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็แปลงนี้ก็ฉีดซ้ำไหม
โปรแคลซ้ำค่ะซ้ำ
แปลงนี้ฉีดซ้ำ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ กรีนแคลแมกได้เติมอีกไหม หลังจากปีใหม่ออกมา
น่าจะน่าจะรอบเดียวค่ะคุณกวินน่าจะรอบเดียวใช่
ยังไม่เติม ยังไม่เติมเนาะเพราะว่าตอนนั้นเราเราเราใส่ไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่า พี เอช เนี่ยมันยังไม่ขึ้นเลย นะครับ ก็สังเกตได้ตรงที่
อันนี้อันนี้ก็คิดง่ายๆเลยที่คุณกวินส่งมาให้เราใช้แค่สองรอบ ที่พ่นทางใบอ่ะสองรอบใช่ไหมก็แค่หนึ่งเดือนเอง
พ่น
ขึ้น
พ่นทางใบก็คือตัว RI9 บวกเทอร์โบแพน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เดือนเดียว
เดือนเดียว
เพราะว่าของส่งตามหลังมา
<laughs> เดือนเดียว ใช่ค่ะใช่
โอ้ ต้องบอก เอฟ ซี ก่อนว่าทำไมถึงต้องใช้ทางใบเสริมเพราะว่า พี เอช มันเป็นกรดเนาะ การดูดธาตุอาหารของรากเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์ตอนนั้นอะ มันเลยไม่รัดใบอ่อนเลย นะครับตอนนี้ฉีดไปเดือนเดียว นะครับโอ้โหใบอ่อนมาสวยงามอ่ะดูดูต้นนี้ก็ได้ซึ่งต้นนี้สวยมากอะ กิ่งอวบมากเลยอะพี่พิมพ์ขอต้นนี้หน่อย อันนี้หมอนหมดไหม
หมอนหมดค่ะ แปลงนี้หมอน
โห ต้องถ่ายถึงไหม นั่นคือกิ่งใหม่ที่มันแตก นู่นอ่ะมันอ้วนไปนู่นเลยตอนนี้ แล้วสังเกตว่าใบเก่าเขียวๆขึ้นไหม อันนี้มันออกไปรอบแล้วนี่มันมันกลางก่อนเพื่อนเลยรุ่นเนี้ย นี่กลางแล้วข้างบนนี่ออกใหม่ นะครับ
แปลงนี้ก็เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเนาะคุณกวินเนาะ
แปลงนี้คือ
ที่มัน
คือฟื้นร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่มันแตกค่ะใช่ค่ะแล้วมันเข้มค่ะ
มันแตกร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วใบมันเข้ม
คำว่าแตกร้อยเปอร์เซ็นต์ของพี่พิมพ์คือว่า
เกือบจะทุกต้นอ่ะ
มันมันมันทำรอบใบพร้อมกันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ใช่
อันนี้เป็นอะไรที่ชาวสวนทุเรียนชอบ เพราะมันดูแลฉีดง่าย
ใช่ค่ะ
จะฉีดแมลงหรืออะไรเงี้ยคือมันพร้อมกันทั้งแปลง อันนี้คือข้อดีเนาะของการกระตุ้นให้มันออกพร้อมกันทั้งแปลงเลยอย่างเงี้ยครับอ่ะเราข้ามล็อกไปล็อกนู้น คือมันมันสวยทุกทุกต้นแหละ อ่ะเดี๋ยวเราเดินทีหน่อยก็ได้พี่พิมพ์ต้นนี้แตกใบอ่อนเหมือนกัน นะครับ รัดใบอ่อน พึบเลย พึบเลย นี่ พึบเลย นะครับ ปัญหาใบเก่าก็มีอยู่ยังไม่ทิ้งใบเลยนะ
ใช่ค่ะใช่
อันนี้ใบเก่าที่มีปัญหาอยู่ในเรื่องการจัดการน้ำกับดินเป็นกรดนะครับ อ่ะ ต้นที่สอง โอ้โห <laughs> เห็นอย่างนี้ happy ไหมพี่พิมพ์
โอเคเลยค่ะ
พุ่งไปนู่นแล้วนะครับ ไปทั้งยอดเลย อือหือแล้วใบเก่าก็เขียว
เข้มเข้มขึ้น
แต่ไม่รู้มันในกล้องเขียวหรือเปล่าเพราะว่าแสงแดดมามาแดงๆเลย นะครับแต่เรามองเขียวนี่อ่ะฝั่งนู้นเราเดินแบบซิกแซกเลยให้ เอฟ ซี ดูว่ามันแตกทุกต้นไหม กล้องเดินเหนื่อยเลยวันนี้นะข้ามไปข้ามมาอยู่สองสองคำ <laughs> ดู อย่างนี้ก็โตเร็วเดี๋ยวพี่พิมพ์ ฮะ มันแตกขนาดเนี้ย เนี่ยมันพุ่งขนาดเนี้ย โอ้โหแล้วดูยอดตรงนั้นดิ อันนี้ให้ เอฟ ซี ดูพี่พิมพ์ยอดเก่าอยู่นี่ใช่ไหมนี่ อ้วนๆแล้วดูมันพุ่งขึ้นไปนี่เกินศอกแล้วเห็นไหม
ค่ะ
นี่คือกิ่งเก่าครับตรงนี้ตรงที่มือจับอยู่เนี่ย แล้วดูมันพุ่งขึ้นไปกล้องสายขึ้นไปข้างบน โอ้โห นะครับแล้วเป็นแบบนี้ทั้งแปลงเลย เราขยับไปอีกหน่อยเอ้ย เราเราข้ามล็อกมาฝั่งนี้มั่งก็ได้พี่พิมพ์เดี๋ยวจะว่าเดินแค่สองแถว
<laughs> ต้องหาดูว่าต้นไหนที่ไม่แตกอ่ะคุณกวิน
เออ
ใช่ไหม
หาต้นไหนไม่ไม่รัดใบอ่อนง่ายกว่าไหม
เออ <laughs> ง่ายกว่า
เพราะมันรัดทุกทุกต้น
<laughs>
<laughs> มันรัดทุกต้นนะครับอ่ะนี่เริ่มปีแล้วนะครับ เริ่มปีแล้วนี่ดูกิ่งบน นะครับไอ้ต้นนี้หนอนเจาะกิ่งใช่ไหม ตรงนั้นยอดหัก
ใช่ค่ะใช่
นะครับข้างบนมีรอยหนอนเจาะแล้วมันแล้วตอนนี้มันมันแตกระเบิดเถิดเทิงเลยข้างบน
นานละ
ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่ากล้องต้องมามุมนี้นะครับ กิ่งที่มันหนอนเจาะนะครับตอนนี้มันรัดใบอ่อนมาเต็มเลย นี่ฮะเนี่ย กล้องแพนใช่ไหมเห็นไหม กิ่งใบมันแตกล้อมล้อมออกมาเต็มเลย นะครับ ส่องจนเมื่อยเอาเนี่ยกล้องอ่ะ <laughs> พระเอกเรานู่นนะครับ ไหนๆก็เตลิดแล้วครับมาข้ามมาล็อกเรื่อยๆแล้ว ต้นนี้ปัญหาหนักแน่
ต้นพี่
เอฟ ซี ดูนี่ปัญหาเดิมคือต้นพี่นะเนี่ยปีกว่า
อันนี้คือต้นพี่
คือปลูกแล้วไม่หือไม่อือ
เนี่ยมันยังพยายามอยู่เลยนะเนี่ยคุณกวิน
ต้องให้ให้ เอฟ ซี บอกงี้นี่คือปีกว่ามันไม่หือไม่อือ พอเราปรับปรุงทั้งระบบไปฉีดทั้งระบบใบอ่อนมันมาเลย <laughs> ดู แต่จะเอาไว้หรือไม่อันนี้เดี๋ยว ผู้ดูแลพิจารณาเพราะมันไม่ทันเพื่อนแล้วนะ
ค่ะ
<laughs> แต่ให้เห็นว่ามันมีมันมีความพยายามเห็นไหม
ใช่ค่ะใช่
หลังที่มันงงเป็นปีเลย นะครับก็คือปรับปรุงดินนะครับ เอฟ ซี แล้วก็เราให้อาหารทางใบช่วยหน่อยเพราะว่าระบบรากเขามีปัญหามันเลยไม่โตเนี่ย นะครับแต่ทางใบเนี่ยเราก็ต้องต้องดูดีๆนะครับให้ที่มันตรงกับที่มันต้องการ นะครับแต่อันนี้คือต้นปกติ <laughs> แล้วดูมันแตกใบอ่อนโอ้โห หลังคาโบสถ์ หลังคาโบสถ์ต้องเข้าแล้วแดงขนาดนี้นะครับ อย่างนี้เราคนดูแลเราก็เดินยืดได้เลยนะ
ค่ะเดินแถวไหนก็ยิ้ม
เดินแถวไหนก็ยืดยิ้มยืดยิ้มแบบว่า ไม่สนใครอะ <laughs> โอ้ย นะครับ ล็อกนี้กี่ต้นพี่พิมพ์
แถวนี้ สองน่าจะสามร้อยกว่าต้นนะคะ
อันนี้ก็คืออันนี้แปลงสาม
เป็นสาม
แปลงสามเนี่ยสามร้อยกว่าต้น ก็จะมีแปลงสอง แปลงสี่แปลงห้าลำไยหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ค่ะแยกแยกทุเรียนมีแค่สี่
แยกกัน เอาทุเรียนมีสี่แปลงเอามีลำไย
ค่ะ แล้วมีมะขามมีลำไย
มะขามลำไย
แล้วก็ฝรั่ง
ฝรั่ง
ค่ะอันนั้นก็แยกเป็นแปลงเป็นแปลง <laughs> อันนั้นก็แยกเป็นแปลงอีกต่างหาก
มะเฟือง มะไฟ ยังไม่ เออ เนี่ยดู
มาแรง
อย่างนี้โหแรงมากอย่างนี้โหดมากนะ แต่แบบนี้คือโหดมากพี่พิมพ์ เรามีแปลงเปรียบเทียบด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่
เอ๊ะจะดีไหมถ้าไปดูแปลงเขาอะ <laughs> เดี๋ยวมีแปลงหนึ่งที่ไม่ได้ทำตามระบบเรา อยู่ฝั่งตรงข้าม แต่ว่าผู้ดูแลคนเดียวกันก็อาจจะไปเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมชมได้ นะครับแต่ว่าให้ดูแปลงนี้ก่อนอันนี้คือตามระบบที่ทางช่องของเราเนี่ยแนะนำเลยก็คือมามาดูสภาพแปลงก่อนก่อนแนะนำนะครับ ไม่ใช่นั่งเทียนดูรูปภาพแล้วก็แนะนำเขาไม่ใช่นะครับคือเรามาตรวจแปลงเลยว่าต้องปรับปรุงอะไรบ้างดูสภาพใบดูอะไรเงี้ยนะครับ นะอันดับแรกที่เราเจอคือดินเป็นกรดรากไม่ขยับ ฉะนั้นอย่าหวังว่าจะรัดใบอ่อนเลยถ้ารากไม่ขยับนะครับในระหว่างที่เราปรับสภาพดินไปเนี่ยเราก็ให้อาหารทางใบช่วยไปก่อนเพราะทางรากกินไม่ได้ นี่ กระทุ้งออกมาโอ้โหถามพี่พิมพ์หน่อย ในฐานะที่ว่าซื้อเก่งนะครับพวกทางใบ
ค่ะ
อ่ะพี่พิมพ์เข้ามาในเฟรมให้หน่อย สมัยก่อนเราก็ฉีดอยู่แล้ว
ฉีดค่ะฉีดตลอดเหมือนกัน
แล้วมันมันเป็นยังไงมันถึง ฉีดแล้วมันไม่ไปไหนสักที
บอกไม่ถูก
บอก
ก็มันไม่ยอมไปเนาะ
บอกไม่ถูก
<laughs> ก็เขาเขาว่าตัวไหนดีก็ซื้อมาหมด
ไม่ เออลูกพี่ก็ประเคนของเข้ามาให้
ค่ะ ลูกลูกพี่ก็จัดให้เต็มที่
อย่างเดียวเลยแล้ว
ไอ้เราก็พ่นเต็มที่เหมือนกัน
เออแล้วแต่ละตัวไม่ถูกเลยนะ
<laughs> แต่มันแต่มันไม่ยอมแตก
มันไม่แตกใบอ่อนเลยแล้วพ่นแบบหือ
มันไม่แตกใบอ่อน
อันเนี้ย เอฟ ซี เราก็ดูแค่ตรงนี้แหละเมื่อกี้เราดูประมาณ สิบยี่สิบ ต้นพอแล้วนะคือสามร้อย สามร้อยต้นเขาเรียกสามร้อยโคกแล้วกันเนาะ
ค่ะใช่
สามร้อยโคกเนี่ยพี่พิมพ์บอกว่ามันรัดแบบนี้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ นับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวค่อยมาเดินเก็บ <laughs> สามร้อย สามร้อยโคก อ่ะเอาเป็นว่าเนี่ยที่เราไล่มาตั้งแต่เนี้ยโซนเนี่ย ไม่เจอต้นไหนไม่รัดด้วยกัน
ค่ะไอ้ต้นที่จะตายมันก็ยังพยายามจะรัดอยู่
นะมันมีเหรอ
ไอ้ไอ้ที่มันไม่ไปไหนค่ะไม่หือไม่อือเนี่ย
อีกหน่อยมา เอฟ ซี ไหนๆก็แล้ว
มันก็ไม่ยอมตาย
เขาเรียกนั่งแท่น
ใช่ค่ะใช่มันนั่งมานานแล้วพี่นานเกือบจะตายแล้ว
นั่งแท่น นะครับ ไม่หือไม่อือ
ค่ะ
แต่เริ่มมีความเขียวขึ้นมา
ค่ะ เริ่มเขียวขึ้นมาเริ่มละ
เริ่มแตกแตกปีแทงปลีออกมานะครับไม่หือไม่อือเนี่ย เอฟซี
แทงแทงปีนี่กล้วยไหม
แทงปี <laughs> อ่ะอีกต้นหนึ่งต้นเล็กเหลืองๆเนี่ยอ่ะ ไม่หือไม่อือเลย ปีกว่าได้แค่นี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ยอมตาย
ค่ะแต่นี่สวยขึ้นเยอะเลยนะคุณกวิน
เอานี่สวยแล้วเหรอพี่
ใช่ปกติไม่ใช่แบบนี้ไง
นะกล้องถ่ายที่พี่พิมพ์นะฮะนี่นี่สวยแล้ว
นี่สวยแล้วนี่สวยแล้ว
<laughs> ตัวนี้ก็คือได้อานิสงส์ไปด้วย
ปกติมันไม่เขียวไงคะคุณกวิน
ปกติมันเหลืองเลย
ใช่มันเหลืองเลยใช่มันเหลืองเลย
ที่เรามานี่มันเหลือง อือหือมันก็พยายามจะรัดใบอ่อนอยู่ นะครับเพียงแต่ว่าโอ้โหมันไม่โตอ่ะปีกว่า เอฟ ซี ก็ดูเอาแล้วกัน นะครับ อาจจะเกี่ยวข้องกับกิ่งพันธุ์กิ่งนี้ด้วย สองต้นนี้ที่มันโตช้า นะครับ ฉะนั้นใครที่ปลูกมาปีกว่าสองปียังไม่หือไม่อืออย่าเพิ่งถอดใจนะ <laughs> นะ ส่วนนั้นคือต้นอะไรฝั่งนี้คือจะเล็กๆกับเพื่อนเสริมเหรอ
ซ่อมค่ะซ่อม
โอ้ซ่อม
ค่ะ
เราไปดูต้นซ่อมหน่อยครับ ทำไมเขียวสวยแท้ล่ะ
อ่า
นี่คนละเรื่องนะ นี่เขียวสวยเลย นะครับ นี่ นะครับ แตกมาอย่างนี้แล้วนะครับ
เมื่อก่อนตัวนี้มันจะตายไงคะคุณกวินแล้วก็ ก็เลยเอาตัวนี้มาเพิ่ม
อืม ปรากฏว่ามันก็แตกใบอ่อนเลย
แต่ตอนนี้มันก็
ตอนนี้มันแตกใบอ่อนแข่งกันแล้ว
พยายาม <laughs> แต่แข่งกันอยู่
ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากใช่ไหมที่เราให้ใช้อ่ะพี่พิมพ์
ง่ายค่ะง่ายกว่าแบบเดิมด้วยซ้ำ
พี่พี่พิมพ์ยืนยืนฝั่งนี้หน่อย เอางี้ก่อนทางใบที่เราให้ใช้เนี่ยมันเยอะหลายตัวไหม
ของคุณกวินเหรอคะ
ใช่
ง่ายค่ะ ไม่ไม่หลายตัวมีแค่สองตัวเอง
มีแค่สองตัว นะครับ
เมื่อก่อนนะเยอะ เมื่อก่อนเยอะ
เมื่อก่อนผมเห็นในชั้นแล้ว
ค่ะ
ไม่รู้เรียงอะไรเนี่ย
ใช่ใช่
ห้าหกอย่างแล้วก็มี
อะไรที่ลูกพี่ดีอ่ะลูกพี่จัดมาให้หมดเลย
มีแบบกระสอบด้วยมีผงด้วยมีน้ำด้วยแล้วก็ผสมใส่ถัง
ใช่ค่ะ ทุกอย่าง
นะครับ อันนี้เจอเข้าเราเราไปแค่ไอนายโบโทแพนนี่กระฉูดลูดม่านเป็นไงพี่
สองรอบ หนึ่งเดือน
นะ กล้องเราไม่เดินแล้วแต่ว่าแพนไปหน่อยมันก็ยังเขียวอื้อๆอยู่ เดี๋ยวเราจะขอพี่พิมพ์ไปแอบดูแปลงที่ยังทำแบบเดิมอยู่ นะครับยังดูแลด้วยเอ่อเขาเรียกว่าปัจจัยตัวเดิมๆอันเนี้ยที่ ที่ให้ที่ใช้ตัวเดิมเพราะเพื่อ
มันเหลือเยอะ แล้วก็มันแพง แล้วก็มันเหลือเยอะ ก็เลยจะลองใช้ให้มันหมดหมดดูแล้วก็แล้วก็เราจะได้เปรียบเทียบกันดู
ลองใช้มันหมดไปก่อน อ๋อ งั้นงั้นเราไปดูดีกว่านะว่าเป็นแปลงไหนแล้วสภาพมันเขียวเอื้อแบบนี้กันหรือเปล่าไป เอฟ ซี
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ